เอาจุดโทษ
ก่อน
พี่จอมนิดนึงพี่บรูโน่
อ่ะ
ก่อนหน้านี้5ลูกเนี่ยเข้ารวดเลยนะก่อนหน้านี้มันจะมีพลาดล่าสุดก็เกมกับเชลซีปี 2024
เอางี้ผมไปดูสถิติมานะ
พี่จอม
คือบรูโน่แฟร์นันด์เนี่ยยิงไม่เข้าเนี่ยก่อนหน้านี้2 ครั้งนะ
จ้ะ
จุดโทษมาจาก VAR
อ๋อ
คือจะยิงจุดโทษจาก VAR ไม่ค่อยเข้าแปลก
เท่ากันนี้เป็นครั้งที่3
ครั้งนี้ครั้งที่3จาก5ครั้งที่ได้จาก
อืม
VAR
โอ้โ
อืม
ถ้าแมนยูได้จุดโทษจากการดู
ห
VAR
อ่า
บรูโน่พลาดไปแล้วเนี่ยรวมล่าสุด3ครั้ง
เออ ไอ้สองครั้งนั้นไหนอ่ะ
ผมจำไม่ได้พี่แ
แต่ว่าเป็น
เออ
ต่ผมไปดูสถิติมาที่เขาลงข้อมูลนี้มา
VR เออ
อ่า
เขาบอกว่า ถ้าได้จาก VAR เข้าใจไหมฮะคือถ้าได้จาก VAR คือผ่านไปแล้วแล้ว
อืม
คือใช่
ค่อยมาดู
แล้วกลับมา
คือไม่ใช่ว่าผู้ตัดสินเป่าแล้วได้เลยไม่ต้องดู
อืม
VAR
อ่า
เพราะ VAR ถ้าผู้ตัดสินเขาเป่าแล้วชัวร์เขาก็ไม่ทวงฟาว
อ๋อ
ใช่ไหมอันนี้คือได้เลยโดยตรง
อ่ะ ถ้าอย่างนี้เท่ากับว่ามันก็จะอิงกับคำสัมภาษณ์ของบรูโน่หลังเกม
ครับ
ที่เขาบอกว่าเขาจะมี routine ซึ่งคำว่า routine คือแบบการวางบอลการถอยก้าว
มี step ของเขา
จะสิ่งที่เขาทำเป็นอยู่ประจำเวลาก่อนจะยิงจุดโทษปรากฏว่ามันถอยไปแล้วไปชนคริสคาวานา
ผู้ตัดสิน ผู้ตัดสิน
ชนเสร็จปั๊บโวยเลย
เอาบอลออกไปใหม่
เอาบอลไปลุกขึ้นมาตั้งใหม่ทีนี้ มันเกี่ยวขนาดนั้นไหมพี่จอม
เกี่ยวผมว่าเกี่ยวเพราะว่าจากคำให้สัมภาษณ์หลังจบเกมเนี่ยเขาบอกว่าเขาหงุดหงิดที่ผู้ตัดสินเนี่ยชนเขาแล้วไม่ขอโทษผมก็งงว่าอ้าวเฮ้ยมึงอะถอยไปชนเขา
อืม เออใช่
มึงอะเดินไม่ได้ดูตาม้าตาเรือแล้วมึงถอยไปชนเขาแล้วเขาไม่ขอโทษเขาก็ไม่ต้องขอโทษอะไรก็เขาก็เดินอยู่แถวนั้น
เออ
แล้วมึง
เขาต้องมาดูลายเส้นไง
ใช่ไง
เสร็จพี่แจ็คกี้แล้วก็บรูโน่บอกว่าไงวะแต่ที่ยิงจุดโทษพลาดเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องการเดินไปชนผู้ตัดสิน
อ่า
อ่า
แต่ผมมองว่ามันก็พูดไปอย่างนั้นแหละมันเกี่ยวสิเพราะว่าก็
อ่า
กลายเป็นแบบเอ้ยอะไรว่ามาขวางทางเสียจังหวะ
อืมหงุดหงิด
หงุดหงิดหงุดหงิด
เสียสมาธิหมดเลย
เออ
พอหงุดหงิดอะเมื่อวานนะฮะตอนที่ทำในโมโนแม็กซ์อะผมบอกว่าไอ้คนเวลาไม่มั่นใจมันจะอัดแรงไว้ก่อน
อืม ใช่
นะครับมันจะไม่ทางมันจะไม่เยือกเย็น
อืม
ซึ่งบรูโน่เนี่ยก่อนหน้านี้เราจะเห็นรอผู้รักษาประตูพุ่งก่อนบ้าง
ใช่กระโดดยิงบ้าง
ขย่งยิงบ้างนะฮะ
ขย่งยิง
ไปไม่ไปถึงบอลกึกกึก
ใช่ไหม
ขย่งก้าวกระยิง
คือพูดง่ายๆว่ามีความนิ่งมีความเยือกเย็นแต่เมื่อวานเนี่ยกูอัดเอาเต็มแรงไว้ก่อน
อ่า อืม
เอาชัวร์ว่าเอาเต็มแรง
เต็มเกิน
เมื่อวานนะผมพูดว่าเขาไม่มั่นใจแต่พอได้ยินคำสัมภาษณ์ของบรูโน่เปลี่ยนเลยก็แสดงว่ามึงหงุดหงิดแล้วมึงสลัดไม่ออก
อืม เออ
หงุดหงิดแล้วก็ไปลงเหงาลูกฟุตบอล
ใช่